โอเคนะครับก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับกับพวกผมนะครับนายจักรพันธ์นะครับก็เมื่อคืนนะครับประมาณวันที่เมื่อคืนวันที่แดนะครับย่างเข้าวันที่เก้าพิถุนายนนะครับซึ่งเป็นวันที่สาวก Apple นะครับทั่วโลกนะฮะทั้งเป็นเอ่อยูเซอร์ทั้งเป็นเดเวลลอปเปอร์นะครับให้ความสนใจกับงานไอมากสันก็คืองาน wpu wpu dc นะครับหรือ worldwide developer worldwide developer conference นะฮะเป็นปีที่สองพันสิบห้าแล้วนะครับซึ่งนะครับน,นี้ก็อยากนำหลายที่หลายฝ่าย,ายเขาคาดการณนะ์นะคือเปิดตัว iOS 9ครับแน่นอนครับว่าน้ำเขาหรือก็คือ,อ,อบางลงปรับแก้บัก๊กแบบแก้ระนาวแก้บั๊กระนาวเลยแล้วก็เพิ่มฟีเจอร์เล็กๆน้อยๆน,นะฮะเพิ่มเพิ่มตัว เพื่อคอมเมนต์ทำงานทำงานได้ดีขึ้นนะฮะซึ่งตัว iOS 9เนี่ยสามารถรองรับ iPhone 4S นะครับซึ่งก็เป็นข่าวดีนะฮะที่ผมขอพอรทราบมาเดือนประมาณเดือนเดือนส,อนสือนแล้วประมาณคือ iPad ดไอแพนะครับซึ่งก็เป็นไอแพที่อยู่ลงอยู่ลงมานานมากประมาณ5ปีนะครับเป็นการซัพพอร์ต OS ที่นานมาก5ปีนะฮะประมาณคือ iPad mini นะฮะทีที่ผมใช้อยู่ ซึ่งก็โอเคหลายที่ผมทราบข่าวลือมาคือผม,ไ,มได้ไปติดตามคนหนึ่งที่เป็นเด v ลอ o เปอร์ของ Apple นะฮะเขาโพสต์สแกมว่าโอเคเขาอเอาเขาโพสต์เป็นรูปหน้าจอของตัวเด v ลอ o เปอร์เซ็นเตอร์นะครับซึ่งเป็นหน้าของในการโหลดบว่า iOS เนี่ยจะมี iOS 9อยู่เพราอมาบอกว่า iPhone 4S i p สไอนะฮะแล้วก็มี iPad mini เนี่ยสามารถไปต่อ iOS 9ได้ซึ่งก็ เมื่อคืนงานงานก็ตามที่เป็นตามที่เป็นข่าวครับคือไปต่อได้ซ so ึ่งก็ได้เปิดตัว iOS 9นะ iOS 10.1.1นะครับ l c a p t a n ชื่อแม่งเี็กยากว่ะ El Captain ถ้าจะชื่อแบบง่ายๆนะฮะอะไรเงี้ยแล้วก็เปิดตัว watchOS นะฮะของ Apple Watch เป็นเวอร์ชัน2.0นะซึ่งเร็วนี้ นะก็จะเปิดแอ Apple จะปล่อยตัว watchOS 1.1ออกมานะครับซึ 1. 1่งเมื่อประมาณสักเกือบเดือนที่แล้วได้ปล่อย watchOS 1.0.1ไปนะฮะเพิ่มก็คือเพิ่มภาษาไทยเพิ่มแก้บั๊กอะไรบางอย่างนะฮะเพิ่มสิยภาษาไทยนะครับซึ่งต่อไปกับเพิ่งจะเพิ่ต่อไป Apple จะเอ่เปิดตัวเอ้ยไม่ใช่สิ a p p l e จะปล่อยอัปเดต watchOS 1.1นะครับคงไม่นานเกินรอครับประมาณเดือนนี้เมื่อเดือนหน้านะฮะแล้วก็จะ แล้วก็จะเปิดอัปเดต OS 1อสส1นะฮะเอลคายเป็นแทนอเอ่อ uh, OS iOS 9นะฮะแล้วก็ o, OS OS 2.0นะครับประมาณเตือนกันยาตุลาธันวานะครับก็คือตามที่ผมคาดไว้ก็คือกันยาเนี่ยคือ iOS 9นะฮะส่วน uh, ตุลาเนี่ยจะเป็น OS 10นะฮะ10.11โ okay. อเคซึ่งก็ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นสาวก Apple นะฮะแล้วก็ใช้ iPad Mini ่ซึ่งแบบโคตรดีใจเลยที่แบบว่าใช้งานได้นะฮะซึ่งก็วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการอัปเดต OSX เอ้ยไม่ใช่สิอัปเดต Mac iOS 9นะครับแบบเบต้าซึ่งเป็นเบต้าแรกนะฮะขั้นตอนก็ไม่ยากนะฮะซึ่งหลายคนก็คงจะเคยทำมาแล้วเหรือว่าบางคนยังไม่เคยทำมาที ก็แล้วก็แต่นะฮะก็ตามแต่นะซึ่งก็ขั้นตอนง่ายๆคือคหนึ่งคุณต้องมีนี่ครับเป็นอ่ไอแพดของคุณไอแพดไอโฟนนะฮะไอโฟนก็แต่ไอโฟน 4S ขึ้นไป iPod 5 iPad ด mini ขึ้นไปแล้วก็ iPad 2ขึ้นไปนะครับให้ทําการแบ็กอัพข้อมูลให้เรียบร้อยนะฮะอันนี้แบ็คอัพเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ไปโหลด iOS ที่คนที่ท่านใช้อยู่นะครับเส้นของผมเป็นไอแพดสองขีดห้านะฮะซึ่งเป็นตัวชืบดาวน์โหลดเป็นนี่ฮะไอแพเป็นของผมเป็นจัดเป็นไอแพดมินิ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 ไหนวะไอแพดไอแพดมินินะครับโมเดล a 1 4 3 2นะครับจากแอปเปิลตรงนี้นะฮะ โอเคซึ่งต้องเป็นนักพัฒนานะครับแล้วก็ได้ซื้อตัวว่าเดเลอร์ Developer, และเส้นมาแล้วนะครับพอมาโหลดมาปุ๊บก,ก็จะได้มาเป็นไฟล์นี้นะครับ iOS 9นะฮะชื่อ iPad Mini ยกว่าอะไรก็เป็นบิลนะครับ Build 4 4 v, รบิ13 A4254V นะฮะโอเคเสร็จแล้วก็เมื่อเราโหลดมาแล้วแบ c อัพไฟล์เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งผมจะทำเป็นวิธีใน Mac นะครับ ให้มาที่ออตัวหน้าแรกนะครับของผมจะเป็น ios 8.4ดจุดเบต้านะครับโอเคให้ทำการกดรีสโตร์นะครับอัพแบบรีสโตร์อย่าอัพแบบอัปเดตถ้าอัพอัพแบบอัปเดตเนี่ยจาก8ไป9เนี่ยจะมีบั๊กพอสมควรวิธีแก้ง่ายๆคือกดอัพแบบรีสโตร์ครับหรือพูดง่ายคืออัพแบบ ล้างอัพแบบครีนนะฮะซึ่งก็โอเคผมก็เตรียมไฟเรียบร้อยแล้วทำใจแบบโอ้ยงงงานเกมอะไรก็คงจะไปะฮะเพราะว่าเกมตอนนี้คือยังไง iOS 3 8.3เนี่ยขึ้นไปเนี่ยแต่ไม่สามารถใช้พวก iTunes f ฟัน o x อกพวกนี้นะฮะในการอัพไฟต่างๆได้ซึ่งก็เซ็งเป็ดกระนาวนะฮะโอเคนั้นก็เออถึงไหนแล้ววะให้ทำการกด เออถ้าในเบนโด้ก็คือกดชิปนะฮะแล้วก็รีสโต้นะฮะแต่นี่ไม่ใช่นะฮะเฮ้ยลืมเอาไันออกที่สำคัญะครับต้องทำการปิดไฟ phone ด้วยนะครับสำหรับที่เปิดไฟควรเอาไว้ไฟ phone สักครู่นะฮะแบบหนึ่ง ปิดฟักไอโฟนสักครู่โอเคปิดแล้วถ้าใน Windows ก็คือการกดชิปบลิสโต้ไอแพดนะฮะแต่ถ้าใน Mac ผมเดี๋ยวจำปุ่มนะขอด่าดๆาอ่าอ่อถ้าใน Mac นะครับจะกดปุ่มข้างข้างปุ่มคอมมาน์นะครับผมจำไม่ได้เพราะว่าผมใช้ แพ็กเอ็นทอสนะครับคือเป็นตัวเอเซอร์ลง mac อีกทีนะฮะมันก็ปุ่มมันก็ไม่เหมือนกันโอเคเสร็จแล้วก็ให้มาเลือกไฟล์ที่เราโหลดมานะฮะเออผมในเดสก์ท็อปโอเคกดเลือกไับก็กดโอเพนครับกดอินสตอลเลยซึ่งตัวไอจูนฮะจะทำการแตกไฟล์ตัวซอฟต์แวร์นะฮะแล้วก็เช็คข้อมูลต่าง ข้อมูลออซอฟต์แวร์ข้อมูลเครื่องขอ้าอะไรจากพาร์ฟเวอร์รอประมาณสักครู่เดียวนะครับก็จะเข้าสู่กระบวนการอัปเดตนะฮะแล้วก็บายบายนะฮะล่าก่อน ios 8.4นะฮะซึ่งก็ตามข่าวก็ประมาณวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ <c oughs> เขาจะปล่อยออจูบเบกนะฮะจูบเบกจูบเบกชูของ ios 8.3นะฮะซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมาจริงหรือเปล่าผมก็ไม่นสนฮะรอของใหม่ดีกว่า โอเคต่อจากคลิปนี้นะฮะก็จะมีคลิปรีวิว i อเอสอ iPad น mini นะครับซึ่งก็จะมีฟีเจอร์บางตัวที่มันสามารถใช้ได้นะครับซึ่งผมก็เสียใจสุดๆเลยอยากใช้แบบมัล t i t a s k i n g มากเลยฮะ,ะแต่ก็อย่างว่านะฮะ iPad mini 2ก็ผ่านมา3ปีแล้วแรมก็5 2k k อ้รยเมะบิตเองก็ฮะตามก็ตามะครับที่เป็นเขา ที่ท่านทีมเขาสบายใจนะฮะก็รอที่จะเปลี่ยนในแพทใหม่ประมาณปีหน้านะฮะซึ่งก็ iOS 9โคเป็นตัวสุดท้ายสำหรับสำหรับสำหรับ iPad mid สองไอแพดมินะนฮะแล้วก็ iPhone 4S นะฮะซึ่งก็จะเป็น build เป็นตัวเป็นตัวสุดท้ายแล้วโอเคจากนั้นผมขอตัดไปทางมือถือนะฮะซึ่งจะถ่ายคลิป ให้แบบสั้นๆ,ๆแดวยาวเลยอยังไงดีเนี่ยโอเคนะฮะโอเคนะครับเมื่อเราเทำการอัปเดตจา่ายจูนแล้วนะครับซึ่งก็จะตอนนี้จะเป็นในหน้าของ iPad นะฮะซึ่งก็จะโชว์แอปเปิลหนึ่งลูกนะฮะแนวว่าโฟกัสแย่มาก โอเคซึ่งถ่ายด้วยเซนฟนสี่นะครับซึ่งภาพไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะฮะโอเคระหว่างนี้ก็รอขีดมันจะเต็มนะครับซึ่งในไอจูนชจักขึ้นว่าเวสเ i ตติ้งฟอร์แพดนะฮะ เป็นนตามี้โอเคนะฮะซึ่งรอกันประมาณ10ถึง20นาทีนะครับก็พูดไวไปก็ขอภัยนะฮะจะพยายามพูดช้าๆแล้วนะจ๊ะเนี่ยโอเคเดี๋ยวลองเช็คเน็ตแซ๊บหนึ่งนะฮะรูวบา้าง ปัญหาอะไรหรือเปล่าไม่มีนะฮะโอเคถทาชามาก อะไรไปเนี่ยโอเคนะฮะก็เดี๋ยวจะตัดไปสักครู่หนึ่งนะครับนี่ก็แถบเริ่มวิ่งแล้วนะครับอ,าาอ่ะฮะในไอจูนจะแสดงหน้าอย่างงี้ครับโอเคอาา่ะฮะ ไฟล์ที่โหลดมานะครับจากเว็บตรงจาก Apple นะครับก็ i p a d m เ n นหนึ่งนะครจะมีขนาดประมาณ 1.7GB นะครับก็ถือว่าน้อยพอสมควรจาก iOS 8นะครับที่ต้องผมต้องลบรูปละน,น,นาวเลยะลบรูปวิดีโอลบองลบแอปตันแบบอืม โอเคฮะก็วิ่งไปเรื่อยๆนะฮะเหมือนว่าจะอัปเดตไวกว่า iOS 8นะครับโอเคกำลังยืนยัน iPad ว e r s i o n นะฮะกล่องเซินโฟนเลืองเหลืองนะอัปเดตไวมากจาก iOS 8นะครับค่อนข้างรอนานนี่คือไวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จแล้วอ่ะ โอเคฮะมาดูกันต่อ โอเคเดีวก็เสร็จสิ้นนะวิเสร็จสิ้นการอัปเดต iOS 9แล,แล้วนะครับผมเอ่อ,อหน้าจูนก็จะขึ้นหน้าแอปหรือจะเป็นหน้ามิวสิกตามแต่ละเครื่องนะครับอ่ะฮะใน iPad ก็จะโชว์รูป Apple อีกครั้งหนึ่งนะครับเข้ากับแถบโหลดครั้งสุดท้ายก่อนจะหน้าเข้าหน้าว l c คัมนะครับ ค okay. oh. ซึ่งก็ตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะงานเสร็จประมาณตีสองครึ่งผมก็ยังไม่ได้นอนเลยนอนไม่หลับนะฮะทัวก็วายใจสัน่นใจสัน่นกระสับกระส่ายพอดีแบบไม่ค่อยสบายนะครับอาจเจียนประมาณตีตอนเที่ยงตื่นประมาณห้าโมงเย็นนะฮะแล้วก็ต้องมา ตัวงานเอ p เปิลอีกตีสิบสองนะะก็มึนๆอื่นๆน,นะฮะ โอเคนะเหน้าไอจูนเริ่มขึ้นแล้วนะเป็นหน้า iPad นะฮะซึ่งก็เมื่ออัปเดต iOS ตั้งอัปคู่กับ o s 10นะครับซึ่งผมจะไม่อัปเดต o s 10ตัวเบต้านะครับโอเคเสร็จแล้วนะฮะก็มาสู่การตั้งค่าเ e ลคัมชูนิย u ว n นิวแ a d นะครับซึ่งผม <laughs> สามปีแล้วผมไม่นิวแล้วฮะ โอเคผมก็จะตัดไปใน Mac นะครับโอเคนะครับเมื่อมาถึงในหน้านี้แล้วครับจูนแสดงให้เราแบบตั้งค่าเป็นเดียวไอแพอหรือเป็นคือแบบตั้งค่าใหม่เป็นเครื่องใหม่นะครับไม,ไม่มีข้อมูลใดๆเลยกับสองคือครีสโตร์นะฮะข้อมูลที่เราพึ่งแบคอัพไปนะครับผมก็จะแบอัพไปแล้วเมื่อวันนี้นะตอนสิบโมงครึ่ง ผมจะตั้งเป็น New นะฮะคือแบบ Clean เลยโอเค Continue สวัสดีไปโอเคซึ่งตอนนี้ทางไอจูนก็กำลังจัดซิงนะฮะกับข้อมูลจากทางเซิร์ฟเวอร์นะครับส่วนใน iPad ก็จะให้เราเชื่อมต่อ Wi-Fi นะฮะ โอเคนะตอนนี้ก็ในหน้าไอจูนจะเป็น i อ s เก้าเรียบร้อยแล้วนะครับโอเค แล้วก็มาตั้งค่ากในไอแพดต่อนะครับมาทิกที่ enable location s u i t c นะฮะหรือจะไม่ติ๊กก็ได้นะผมติ๊กผมก็เลือกเป็น enable สลับท่านที่ไม่ติ๊กก็เลือกเป็น disable location s u i t c นะครับโอเคเอ่าพา s สโคดอ้ยกล้องมันช่างซูมยากจริงๆเอยไม่ใช่โฟรัสแตกจริงๆอย่า yeah. ขออภัยนะพอดีเครื่องมือมันค่อนข้างจะไม่นั้นเท่าไหร่นะเฮ้ยเดี๋ยวผมไปตั้งค่าใน Mac แ้วกักันนะครับโอเคนะครับตัดมาใน iPad ง่ายกว่านะครับภาพค่อนข้างเนี่ชัดดีโอเคมาถึงหน้า Create อ่ะ p a s s c o ค e นะครับคือตั้งรหัสผ่านไหมผมก็จะเอ่อตั้งเป็นอะไรดีมีแบบมาตั้งไหมะ่ะ ไม่มีเหรอ Password option ซึ่งใน iOS 9สามารถตั้งเป็น6 d ิ g i t เป็น6เป็นรหัสผ่าน6หลักได้แล้วนะครับซึ่งก็จะผมตอนนี้ผมขอเลือกเป็นตอน add นะฮะ p a s s w o ดโอเคคอน n ิ i n u e มาถึงนะฮะ Sign in your Apple ID นะฮะในการ log in ออก็เลยดีนะครผมขอลอ o อินดีกว่า อมันนันได้ไหมอ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปนั้นกันนะโอเคพอเสร็จแล้วก็กดเ็ดนะฮะเออมีนี้ด้วยเลือกเป็น มือถือนะครับเพราะเพราะว่าผมเปิด password two step นะฮะมายัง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 โอเคมาแล้วเจ็ดเจ็ดแปดศูนย์โอเคนะฮะโอเคเสร็จแล้วก็กด agree agree Yeah. ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาอีกไม่นานแล้วนะครับก็แป๊บแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวก็เสร็จสำหรับ iOS 9เบต้า1นะครับโอ้ยเวลาในแ a d จะช้า <c oughs> มันช้ากว่าในแม็ประมาณ oh. Use iCloud สำหรับคนที่มาใช้ก็ไม่ต้องใช้นะก็กดอันล,ล่างไปแล้วก็ใช้ไฟล์ไมค์ไอแพดย์เอ่อแ a ็กอัปเดตไอคาวสติ้งนะฮะรอไปแป๊บอีกแป๊บนึงเดี๋ยวเสร็จแล้วสำหรับใครที่อยากใช้นะครับผมก็อยากจะเตือนไว้ว่า iOS ทุกตัวที่เป็นเบตานะครับ ทุกตัวมีบั๊กทั้งหมดนะฮะจะเป็นบั๊กเล็กบั๊กน้อยบั๊กแบบเล็กๆน้อยๆอยที่บนคีย์บอร์ดเออเปิดรูปไม่ได้ไม่ได้อะไรเงี้ยก็อาจจะทนใช้ได้แต่บางแอปไม่บางบัก๊กเช่นไลน์เด้งอย่างเงี้ยเออเฟซบุ๊กเด้งอย่างเงี้ยเออหรือว่าเป็นบั๊กร้ายแรงที่แบบคุณใช้แล้วแบบอึดอัดใจลำคงลำคาญอะไรเงี้ยนะฮะก็ให้ คิดให้ดีนะครับก่อนที่จะมาใช้ตัวเบต้าเพราะว่ามีหลายคนครับที่ผมเห็นแล้วคือแบบใช้ตัวเบต้าตั้งแต่ iOS 7เบตา้า iOS 8เบต้าอย่างเงี้ยเจอบั๊กแล้วก็มาบ่นกันเฮ้ยทำไมไม่บั๊กเยอะจังวะลูกนี้นั่นใช้งานไม่ได้แบบลดงบห้าบแบบรั่วแบตบไรหลายอย่างซึ่งจุดนี้คุณที่อัพ iOS เบต้านะครับถ้าเป็น iOS เป็น iOS 10ทุกตัวะ,ะ่ะก็น่าจะ ยอมรับข้อนี้ได้นะครับซึ่งถ้าใครัวบักนะฮะัวบักกระจายขวบตรั่วแบตไหลับบลวนนุนี่นั่นนะฮะแนะนำว่าอย่าอัพนะครับเพื่อจะไม่ได้เสียสุขภาพจิตนะฮะแล้วก็มีผลแง่ลบ,บต่ออุปกรณ์ของ Apple ต่ออีกนะฮะแชร์ไปแล้วกันก็เรียบร้อยนะฮะ ไล้วคะ่ะอัปเดต iOS เก้าเสร็จสิ้นแล้วก็โอเคอเออเรียนไปพอ่อสมควรเลยโอเคนะฮะก็เสร็จสิ้นวิวดีโอพ่สอนการอัปเดต iOS ตัวเบต้านะครับสามารถใชว้วิธีนี้ได้ทุกเวอร์ชันนะฮะโอเคอัปเดตเบานะฮะ iOS เก้าแล้ว นะครับซึ่งเนะื้อที่ใชยน้อยมากพูดเลยว่าใชายน้อยมากเยี่มเยิ่มเยิ่มเย่มเย่มเย่มอ่าสมเดืดนะฮะโอนานจังเว้ยโอเคถ้าได้า S9 your software is up to date นะฮะโอเคก็ต่อไปจะเป็นวิดีโอ,อแนะนำรีวิว นะฮะ iOS 9ตัวใหม่นะครับซึ่งก็ติดตามชมกันด้วยนะครับโอเคผมเลยบอกไปว่าการจะอัป iOS 9ได้นั้นคุณจะต้องลงทะเบียน UUID นะครับหรือเลขผัดประจำเครื่องกับทาง Apple นะครับให้แบบยืนยันว่าเครื่องคุณเนี่ยเป็นเครื่องของนักพัฒนานะฮะซึ่งจะได้รับสิทธิ์ในการอัปเดต iOS เบต้านะครับ โ <Okay. S 2> น,นี่มันนี่จะไปไหนอาห่าฮะสวยงามโอเคนะฮะก็หนึ่งแอสเค้า, 1, คาของ developer นะฮะประมาณสามพันนะครับซึ่งก็สามารถไปหาซื้อตัว developer uuid กันได้นะครับตามเพจ ios ต่างๆลาแล้วครับเช่นผมแนะนำเลยว่าผมซื้อมาจากเพจมิสเตอร์เอ็กซ์นะครับซึ่งก็บริการชอบไวดีผมโอนไปประมาณสิบนาทีเขาก็แอดเครื่องเรียบร้อยนะฮะคืออ่ะเขาถ้าแบบเขาแอดชาอ้าอะไรเงี้ยก็เขาว่าจะไม่ว่างก็ได้นะครับติดธงานอะไรเง,งี้ยซึ่งวันเนี้ยผมโอนไปก็สิบนาทีนะฮะก็ได้แอดเรียบร้อยแล้วขอบคุณทางเพจมิสเตอร์เอ็กซ์ด้วยนะครับแล้วก็ ใครที่จะใช้ใครจะซื้อนะฮะก็ลองไปสอบทัมกันได้ที่เพจ Mr.X นะครับซึ่งก็เพจนี้ค่อนข้างการันตีได้นะครับเรื่อง iOS เรื่อง Apple ต่างๆนะครับโอเคยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผมจเจอกันใหม่เมื่อชชตาต้องการจ้าบ๊ายบาย